มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ บนพื้นที่กว่า ห้าพัน ไร่ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียว เขาชมพู่ จังหวัดชลบุรี ที่นี่มีการอนุรักษ์สัตว์ป่า ให้การศึกษา การค้นคว้าวิจัย และยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ จึงทำให้สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เด็กๆทุกคนชื่นชอบ และต้องมาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปเที่ยวสวนสัตว์ด้วยกัน ฮ่า ใครอยากเจอช้าง ฮิปโปโปเตมัส นกกระจอกเทศ หมี ยีราฟ นกฟลามิงโก หรือว่าไฮยีน่าบ้าง ที่นี่มีสัตว์มากกว่า สามร้อย ชนิดเลยนะ มีทั้งสัตว์ที่เพื่อนๆเคยเห็นและไม่เคยเห็น แล้วก็มีทั้งสัตว์จากประเทศไทย และสัตว์จากต่างประเทศอีกด้วยนะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ที่นี่คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั่นเอง สวนสัตว์เปิดเขาเขียวไม่ได้เป็นเพียงแค่สวนสัตว์ที่มีสัตว์หลากหลายชนิดและหลากหลายสายพันธุ์เท่านั้นนะคะ แต่ที่นี่ยังเป็นสถานที่ศึกษาค้นคว้า วิจัย สถานที่เลี้ยงและสงวนพันธุ์สัตว์ รวมทั้งสร้างสมดุลทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ สุดยอดไปเลย เวลาเพื่อนๆมาสวนสัตว์ อย่าลืมปฏิบัติตามกติกาของสวนสัตว์อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของสัตว์และตัวเราเองค่ะ เอ๊ะ แล้วที่นี่เขามีสัตว์อะไรอาศัยอยู่บ้างนะ เพื่อนๆตามกุ๋งกิ๋งเข้ามาดูกันเลยค่ะ ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวร่มรื่นมากเลยค่ะ พื้นที่กว้างขนาดนี้เราเดินไม่ไหวแน่ๆ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ ที่นี่เขาอนุญาตให้ขับรถยนต์ส่วนตัวเข้ามาได้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกอยากจะเช่ารถกอล์ฟหรือนั่งรถรางนำเที่ยวก็ได้เลยนะคะ ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว มีสวนละมั่ง มียีราฟ ฮิปโป เสือ สิงโต หมีขอ ม้าลาย แรด และสัตว์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถเที่ยวชมได้อย่างใกล้ชิดเลยนะ ให้อาหารและก็ถ่ายรูปได้ด้วย ที่สำคัญ ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวยังมีการแสดงความสามารถของสัตว์ด้วยนะคะ เริ่มจากที่นี่ก่อนเลย เพื่อนๆรู้จักนกกาบบัวไหมคะ นกกาบบัวเป็นนกชนิดหนึ่ง มีขนสีขาวๆ แล้วก็มีลายสีดำ มีสีชมพูแต้มๆบนปีก แล้วก็มีขายาวๆ ส่วนปากจะแหลมและมีสีเหลือง นกกาบัวจะชอบกินสัตว์น้ำค่ะ เวลากิน เขาจะลุยลงไปในน้ำ จุ่มจะงอยปากลงไปหาอาหารตามโคลนท้องน้ำ หรืออาจจะหาเหยื่อด้วยการยืน ก้มตัวนิ่ง และอ้าปากแช่อยู่ในน้ำ เมื่อเหยื่อผ่านมาก็จะงับทันที นกกาบัวตอนนี้จัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกือบอยู่ในข่ายเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ค่ะ เราต้องช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะคะ และที่นี่ออสเตรเลียโซน โซนสัตว์ที่มีต้นกำเนิดมาจากออสเตรเลียค่ะ ไปดูโคอาล่า จิงโจ้แดง สัตว์สองสายพันธุ์สุดน่ารัก ตามกุ๋งกิ๋งไปดูกันค่ะ ว่าพวกเขาจะน่ารักน่ากอดขนาดไหน ไปกันเลย จิงโจ้แดงจะมีอายุเฉลี่ย ยี่สิบสาม ปี ชอบกินหญ้า สมุนไพร และพุ่มไม้ค่ะพบมากที่สุดในป่าทุ่งหญ้าสวรรณาค่ะ และนี่คือโคอาล่า หน้าตาคล้ายหมี แต่ไม่ใช่หมีนะคะ อาศัยอยู่ในป่าที่มีต้นยูคาลิปตัส มีอายุเฉลี่ยประมาณ สิบสามถึงสิบแปด ปีค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าลูกโคอาล่าเขาเรียกว่า โจอี้ เมื่ออยู่ในกระเป๋าหน้าท้องของแม่ประมาณ สิบสอง เดือน โจอี้จะโตเป็นโคอาล่า แล้วก็ออกจากกระเป๋าหน้าท้องของแม่ไปเผชิญโลกภายนอกค่ะ นอกจากนี้ในโซนนี้ยังมีวอมแบท วอลลาบี จระเข้น้ำเค็ม และนกอีมูด้วยนะคะ ดูสิคะ น่ารักจังเลย <laughs> และนี่ก็คือ หุบเสือป่า เรากำลังเดินทางเข้าสู่อาณาจักรแห่งเสือและสัตว์ตระกูลแมวป่ากันแล้วนะคะ ที่นี่เขาจัดแสดงพันธุ์แมวป่าแบบจำลองทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทย มีทั้งเสือจากัว สิงโต เสือโคร่งขาว และเพื่อนๆร่วมหุบเสือป่าอีกมากมายเลยค่ะ วันนี้เราจะได้รู้กันแล้วว่า เจ้าแห่งนักล่าจะน่ากลัวขนาดไหน ตื่นเต้นสุดยอดกับหุบเสือป่ากันไปแล้ว ตอนนี้กุ๋งกิ๋งขอมาพักผ่อนกับการแสดงช้างเล่นน้ำน่ารักน่ารักที่นี่กันก่อนนะคะ การแสดงช้างเล่นน้ำถือเป็นสุดยอดไฮไลท์แห่งปีเลย เราจะได้เห็นช้างในมุมมองใต้น้ำกับสระน้ำสำหรับช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก ว้าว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 น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดเลยค่ะ โซนฮิปโปโปเตมัส เราจะพบกับแม่สีพิงกับน้องขาหมูค่ะ ฮิปโปแม่ลูกสุดน่ารักขวัญใจเด็กๆ <laughs> และฮิปโปแคระน้องหมูหวานกับน้องหมูตุ๋นด้วยค่ะ ว้าว น่ารักสุดๆไปเลย <laughs> ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกหลายโซนมากๆที่รับรองว่าทุกคนจะต้องสนุกเมื่อได้มาค่ะก่อนกลับวันนี้ ขอกุ๋งกิ๋งไปให้อาหารยีราฟที่แอฟริกันซาวาน่าก่อนนะคะ ตามกุ๋งกิ๋งมาเลยค่ะ ส่วนแสดงแห่งนี้มีพื้นที่ ห้า ไร่ กว้างขวางในลักษณะของคูแห้งล้อมรอบ ที่แอฟริกันซาวาน่าจะมีครอบครัวสิงโตขาว ฝูงยีราฟ ม้าลาย นกกระจอกเทศ แรดขาวออริก สปริงบอก อิมพาลา และเบสบอก เพื่อนๆสามารถสัมผัสสัตว์ได้อย่างใกล้ชิดด้วยกิจกรรมการให้อาหารสัตว์นะคะ อยากมาดูสัตว์ท่ามกลางธรรมชาติอันร่มรื่นแบบนี้ มาได้เลยที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ที่นี่เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงถึง ห้าโมงเย็น ถ้าเพื่อนๆมาแล้วเจอสัตว์ตัวไหน หรือชมการแสดงอะไรไปบ้าง ก็อย่าลืมถ่ายรูปสวยๆส่งมาให้กุ๋งกิ๋งดูบ้างนะ สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆไปทำอะไรสนุกๆอีก ต้องติดตามในรายการ วันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง ทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์เวลา สี่โมงเย็น สำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ